โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็วันนี้มาชิวๆกับการกาชามังกรลมก่อนที่ตู้น้องจะจากกัน ก็สรุปนะ ผมคงกดแค่น้ำกับลม โดยที่น้ำก็คงไม่ได้กดแน่นอะไรมาก ก็คงไม่กดน้ำเพิ่มละเดี๋ยวดูสิ น้ำเราเอาเวกเท่าไหร่วะ ก็สิบสี่ก็โอเคแล้ว เออสิบสี่ก็โอเคละ แล้วก็ตอนนี้มังกรลมอยู่ที่สิบเอ็ดใช่อยู่ไหนวะ นี่ โอเคสิบเอ็ดโดยที่ยังไม่มีมังกรไฟ อ่ะ เดี๋ยวเรามา recap มังกรไฟนิดนึงนะทำไม คือผมยังที่ผมไม่กดเนี่ย เพราะว่าผมยังไม่เห็นใครเล่นเลยอ่ะ มันแบบไม่มีเลยอ่ะ เออ อย่างหนึ่งที่มันไม่มีเพราะว่าประดับปีกยังอยู่ จนถึงณวันนี้นะ วันนี้ก็คือวันอาทิตย์ เอ่อ อาทิตย์ก่อนที่ประดับปีกจะหายไป แล้วก็เป็นอาทิตย์ที่เหลืออีกประมาณ สามสี่ วันก่อนตู้มังกรจะออก ซึ่งไม่น่าจะทำ review อะไรได้ทันเนาะ ซึ่งถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วทำได้ทันจะรีบมาบอกแล้วกัน หรือว่าถ้าทำคลิปไม่ทันจริงๆ จะแจ้งให้ทราบในห้อง ไลน์ openchat ที่ทำไว้เนาะ ใครยังไม่เข้าก็สามารถจอยเข้ามาได้ใต้ description นะ มีลิงก์ openchat อยู่ เอ่อ หลักๆเลยอ่ะ คือมังกรไฟยังติดเรื่องปีก คือน้องไม่มีความสามารถในการแก้ไขเรื่องปีกได้เลย อืม คือน้องติด debuff แต่ว่ามันก็ไม่มีลบอะ คือมันพอมันไม่มีลบ buff มันก็เลยไม่ดูดูแล้วไม่ได้น่าใช้มากแล้วกัน เออ อย่าง skill แรกนะ ทำให้เกิดดาบหักค่อนข้างจะได้สักหนึ่งเลเวลชัวร์ๆแหละ เพราะว่ามัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยที่ยิงสามฮิต แต่ว่ามันยิงเป็น random enemy ใน area มันไม่ได้โดนทุกตัวดิ แต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์เพิ่มนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ เดลเลยทำไม เอ่อเติร์ดเติร์ด apply attack down แต่ upon successful attack down hit ก็คือถ้าเกิดติด attack down แล้วอะอะไรนี่ ก็คือถ้าเกิดเราติดติดค่า attack down ได้แล้วอะมันจะยิงอีกสามลูกแบบ random คือมันหวังผลได้ขนาดไหน ผมมองว่าถ้ามันดีจริงอะ ถ้ามันดีจริงนะ มัน มันต้องเห็นคนใช้ละ แต่ด้วยตำแหน่งตอนเนี้ย ตำแหน่งน้องอะ น้องฮิวไม่ได้ น้อง damage ไม่จ๋า เออ เท่าที่ทราบตอนนี้นะ น้องฮิวไม่ได้ น้อง damage ไม่จ๋า น้องแปะ debuff ได้ดี แปะ debuff ได้ดี เป็นตัวป่วนที่ดี แต่ตัวป่วนที่ดีที่มันไม่มีลบปีกลบ debuff ได้เนี่ย มันมีปัญหาที่ว่า damage เราก็ต้องมีหนึ่งตัว ตัว heal เราก็ต้องมีอีกหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อย พอน้อง heal ไม่ได้ น้อง tank ไม่ได้ น้องกลายเป็นกึ่ง damage กึ่งป่วน มันก็เลยใช้ยาก พอใช้ยาก ใช้ตัวอื่นง่ายกว่า ไม่ใช่ว่าน้องไม่ได้ไม่ดีนะ แต่ณสถานการณ์วันนี้ด้วยประดับปีกอย่างนี้ ด้วยด้วย meta ที่เป็นปีกเยอะเกาะเยอะ หรือว่า meta ที่เสือขย่ำเยอะอย่างเงี้ย แล้วเสือมันปีกตัวเองได้อย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าเล่นยาก ก็เลยไม่มีใครกด คนที่กดก็คือคนที่ใจรัก Guild War จริงๆ แล้วก็ต้องการมาใช้ค่า Oppress ตัวเนี้ย ซึ่งมีแค่พัดไฟตอนนี้ มันทำให้ตัวที่ skill cooldown ขึ้นหรือลงเนี่ย ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงอะ skill cooldown พาราปะถ้าจำไม่ผิด มันจะมีไอ้พวกแสงมืดโหดๆอะใช้เยอะ เอ่อ สลัดมืดอยู่ไหนวะ สลัด เอ๊ะ สลัดมันไม่ได้อยู่ข้างล่างนี่ ต้องอยู่ข้างบนดิ เอาอยู่นี่กำลังจะบอกว่าท่านผู้ชมเอานิ้วจิ้มตากูที หาไม่เจอ นี่ skill cooldown อย่างเงี้ย ไออย่างเงี้ย มันเร่ง skill cooldown ลด skill cooldown ถูกปะ ถ้าเกิดเจอ ถ้าเกิดเจอมังกรไฟ ยิงใส่ เปี้ยง ปล่อยลมหายใจเข้าไป เพิ่มเป็น attack ก็คือเพิ่มระยะ cooldown attack เป็น area ทั้งหมด สาม ครั้งนะ จะติดค่า Oppress หรือกำลาบภาษาไทยคือกำลาบนะ เอ่อ จะเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดโดน summoner จะมีเพิ่มเติมคือ decrease the summoner mana ด้วย ลดลด summoner mana ด้วย ซึ่งมันแบบดูดีไปหมดเลย เออ แล้วมันก็ถูกทางมากๆเลย ตีเป็นหมู่ติดกำลาบหมู่อย่างเงี้ย มันแบบ เฮ้ย มันดีมากเลยนะ แต่ค่อนข้างเฉพาะทาง ให้คิดสภาพเหมือนเล่นมังกรลม แต่ด้วยมังกรลมมันเจอ meta ปัจจุบันที่คนใช้เยอะมากๆ ก็คือไซเลนกับรูท ไม่ว่าจะเป็นดาบเวทมืด เอ่อ จินแสง คิเมล่าแสง ที่ใบโหดๆ นะ น้องก็เลยเห็นคนเล่นเยอะ เพราะมันเป็นตัวแก้ทาง แต่ไอเนี้ยมันแก้ทางแค่ไม่กี่ตัวในเกมอะแล้วมันเป็นเรื่อง cooldown อะพอเป็นเรื่อง cooldown คนไม่ค่อยสนใจมัน มันไม่เหมือนเรื่อง root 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 คือล็อกขา พอล็อกขาปุ๊บเราแบบเชี่ยหงุดหงิดต้องต้องต้องแก้มันต้องแก้แต่พอลด cooldown เราแบบเฉยๆ คนเลยไม่ค่อยได้ใช้ ซึ่งในความเห็นผมผมมองว่า มันไม่ควรเฉยนะ การลด cooldown นี่เป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่ามันก็อย่างที่ว่าเนาะ ตำแหน่งน้องมันลงยากอะ คือตัวเนี้ยมันเอามาแก้ทางได้ใช่ไหม แล้วมันก็ยังพอที่จะฮิลได้บ้าง เออ มันพอที่จะฮิลได้บ้างเนี่ย ตีธรรมดามันก็ฮิลได้บ้าง มันก็เป็นตัวแบบกึ่ง sup กึ่งแปะ debuff ได้ใช่ป่ะ buff ได้ด้วย ลบ แล้วลบ debuff ได้อีก คือ เห็นไหม ตำแหน่งที่แก้ทางโดยที่มันก็ยังมีประโยชน์ในการลบ debuff heal ตัวเอง heal เพื่อน เอ่อ แปะ debuff ได้ buff ได้เนี่ย มัน มันดูเล่นง่ายกว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนไม่กดมังกรไฟ หรือยังไม่เห็นมังกรไฟโผล่ออกมา คืออาจจะมีคนกดไว้แล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ปั้นมาเล่น เพราะว่ามังกรลมมันง่ายกว่า มังกรน้ำคนเล่นเยอะเลย เออ ใน ห้า วี ห้า คือเห็นกันทั่วไปเลยนะ แต่ใน พี วี พี ยังไม่ค่อยเห็น ก็เหตุผลเดียวกันกับมังกรไฟนะ ใน พี วี พี RTA มัน เอ่อ ติดปีกกันเยอะ มันจะเหมือนเจนอสอะแพ้ตัวติดปีก เออ โอเค ก็นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงจะยังไม่กดมังกรไฟแล้วคงปล่อยตู้น้องไป ถ้าเมตาหน้ามาน้องมาผมก็ต้องยอม ยอมรับว่าไม่มี เออ ก็คงมีแค่น้ำกับลมให้ใช้ มา ไล่ซะยาว ผมต้องการ อ่า มังกรลมตอนนี้อเวกสิบเอ็ดเนาะ จริงๆผมก็ต้องการแค่ แค่ตัวเดียวอะ ตัวเดียวก็จะเป็น อเวกสิบสาม อืม ตัวเดียวก็เป็น อเวกสิบสาม ผมพอใจละ ถ้าได้ฟุกสิบสี่ก็โอเค ถ้าได้ยันสิบห้าก็ไม่ว่ากัน นะ ตามนั้น มาดูกันว่าผมตั้งใจกดแค่สองร้อยโลละ แล้วที่เหลือจะเก็บไปตู้ต่อไปละ มันไม่มี ผมไม่ได้ปลื้ม เออ เสียดายตู้เสือตอนเนี้ย <laughs> บอกตรงๆ เสียดายตู้เสือ ปั้น ปั้นเสือมาสามตัวกูสบายแล้ว เออ โอเค ไป มาดูกันว่า สองร้อยโลเราจะได้กี่ตัว หลังจากร่ายมายาวรอบแรกก็ไปแล้วนะฮะ สามดาวล้วน อุ้ยมาเลยวะ วันนี้นะฮะ เมื่อเช้าผมได้ตื่นไปทำบุญที่โรงพยาบาลไปบริจาคมา ผลบุญนั้นได้ส่งกลับมาที่ข้า ข้าบริจาคไปหลายบาทนัก เอาแสงมืดมาเลยละกัน เฮ้ย มังกรกูไม่มีปีกวะ อีบ้า <laughs> เพอเจอไปแล้ว อู้ มังกรลม อ๋อ จริงๆแล้วปีกมันโดนผนึกไว้เนี่ย ถ้าแกะเชือกออกจะมีปีก ฟู่ เพอเจอ <laughs> เพอเจอเป็นที่สุดอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่มีห้าดาว นึกว่าจะมี เห็นแบบมีออร่าขึ้นหลายวง นึกว่าแบบ อ้าว แจก แสงมืดมาเลยนะ นะ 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 สักหน่อยอ่ะ ตู้มังกรเขาแจกแสงมืดใช่ไหม เอ๊ะ มาเลยก็ได้ มังกรแสงก็ได้ เอ๊ะ เอาจากน้ำ ไม่ ไม่ได้เล่น ยังไม่ได้เล่น อ้าว โอ้ หนึ่งสองการันตีคือตัวที่สามเอ้าเอาเวกสิบห้าดิ เฉย เลย ไม่ <laughs> ตัวน้องก็ยังไม่ปั้นกูสารภาพเลยมือได้ นี่คือไม่คิดว่าจะได้แล้วนะ นี่ผมได้กี่ตัว หมด หมดละ หมดละ นี่ผมได้กี่ตัววะ ทะลุอะ ทะลุ ทะ ทะ ทะลุ เอ่อ ใคร ใครนับได้บ้างครับได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ทะลุไหม เอ๊ะ หรือเอาเวกสิบห้าพอดี หนึ่ง สอง พอดีเลย เอาเวกสิบห้าพอดีเลย ไม่เหลือเศษ ไม่เหลือเศษ ดูดิ skill ยัง <laughs> skill ยังไม่ up เลย <laughs> อันมาขนาดนี้แล้วนะ คือตอนแรกว่าจะไม่ทำ ไม่ใช่ พูดใหม่ ตอนแรกว่าจะยังไม่ทำ ว่าจะทำตัวอื่นก่อน สุดท้ายก็คือต้องทำแล้วล่ะ คือถ้ามันจะมาขนาดนี้อะนะ อะนะ อะ เอาเวกสิบห้าเลยเหรอ